เออ
เตะไว้เลย
ระวังตัดไอ้เหี้ย
เฮียไม่มีคำเตือนนะ
เปิดมาแล้ว
เปิดเหี้ย
ไว้เลยไว้เลย
โอ้ยเฮียทำไมกูกระตุกวะ
ตัดหรือโดน
มันดัน
โอ้ชั้นสอง
ไม่ดันมาหลัง
สกัดไว้ให้
เดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวด้านหลังบนให้ดันบนให้ดันบนให้
บีบักหนึ่งครับบีบักหนึ่งบีบักตาย
บักตายยัง
บักตายแล้วเว้ย
สามแยกหนึ่ง
อยู่บนอยู่บน
แยกหนึ่ง
สามแยกเก็บสามแยกตายโอ้โหนั่งต่อหน้า
อยู่บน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 ระวังสามแยกระวังสามแยกอยู่บน
โอเค
ตาย
สวย
บนตาย
เอใบโดด
เอใบ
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 โอ้ยใบโดด
โอเคใบ
กูเปิดเองก็ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวช้าดีกว่ารอยปอนแก้เลย
แก้ไหมวะไม่มี
อ๋อชิบหายแล้ว
เปิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดนี่เอง
เหลือเยอะมากเลยแล้วเลือดตอนนี้
โอ้โหหน้าเอเพียบเลยเฮีย
ตรงไหนวะ
มีบักมีบัก
ไม่ใครบอก
มีบักมีเปล่า
ถ้าลงไปถ้าลงไปถ้าลงไป
ลงไปลงไปลงไปดิยอดิ
สองหน้าสอง
โอ้ยเชี่ยบีบัก
บักหนึ่ง
ตาย
บักตายสามแยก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 
ยิงดักไว้ยิงดักไว้
คิดมาล็อกสาม
อยู่บนอยู่บนอยู่บนเตรียมตัวแท่นระวัง
โดดครับ
สวย
อุ้ยหมวกหลุด
เกือบไป
บนนะมันแทนท่านเยอะ
ซีไฟไม่มีเลย
อย่าออดิออแท่นดิตอนลงอ่ะ
ไปดิก็เข้าไวดิเนี่ยเอาดิ รามศูนย์เสียใจด้วยมึงวิ่งคนแรกมึงต้องเข้าถึงคนแรกไป
ตรงไหนอะข้างบนเหรอ
ไปไหน
บนเหรอ
ไปดิไปดิไปดิอย่าให้รอดิไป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 
โดดแท่นเอง
เคลียร์ครับเอ้า
บนผ่านได้ไงเล่าโธ่
ไม่เห็นพี่โทษ
โอ้บีบักบีบัก
สามแยก
สามแยก
สอง
ไปเข้าบักเลยออกบักเลยออกบักเลยไป
สามแยกหนึ่ง
ตัวนึง
สามแยกตาย
เจ็บ
ตายแล้วสามแยกตายแล้วกูเจ็บนะเว้ย
โดดหนึ่งครับ
สามแยกหนึ่ง
ตาย
ตาย
ไว้
อยู่บีบัก
อย่างมือบักเลยอ่ะ
แท่นตัวนึง
อยู่บีบักกับแท่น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 
บีนะ
บีบักสองตัว
บักสองบักสองบักสอง
บักสองตัวท่าน
โอ้โห
หายแล้วมึง
เจ็บเจ็บสองตัว
กูไม่รอด ลาก่อนไททันลิฟ IP ย่องมาแล้วบนหัว
ไอ้เหี้ย
ติดด้วยเหี้ย
ปัดแม่ดา ไอ้ตัดไอ้แม่ไปไอ้แม่น้ำเหี้ย
เป็นทะเลไม่ใช่แม่น้ำ
เฮ้ยเขาเข้าเกมแล้วนะไง
ใครเข้า
โคตรเฟลเลยสัตว์เกือบโลก
เฮ้ยอย่าไปยึดติดกับควันมากอีกหน่อยเดี๋ยวแพทหน้ามาปรับควันจบแล้ว
เหี้ยมาก
เราต้องใช้คุ้ม
ไม่เหี้ยดีแล้วเมื่อก่อนแม่งไม่เห็นมีเลยแม่งมาปรับควันแก้ไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยปาระเบิดไม่ถึง
ปาระเบิดติดด้วยกู
อยู่ลึกตัวลาก่อนนะ ไม่ค่อยดูระเบิดเลย
โอ้โหเหลือ14 22
อะไร14 22
ระวังระเบิด
อุ้ยสีฟ้า
เหลือ12
โอ้แฟดไอ้สัสโอ้ยบนเยอะบนเยอะบนเยอะ
บนเยอะมาก
ตายแล้วตัวนั้นน่ะ
ท่านถอยก่อนท่าน
โอ้โหแล้วคิดหมดเลยอ่ะ
คิดทีมเวิร์ก โอ้
คิดทีมเวิร์ก
ตาย
เฮ้ยเหมือนดีมหลุด ฮัลโหลมีคนอยู่ไหมฮัลโหลตอบหน่อย
เดี๋ยวถอย
หน้าจอค้างค่ะ
ถอยได้นะ
What the fuck
หน้าจอค้างค่ะ
What the fuck
หลังเคาน์เตอร์เอ้ยหลังแท่น
แยบดีไหมเนี่ย
พับจอไม่ได้ด้วยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมันออกมาแล้วปะ แยบนะ ไม่มีอ่ะ
ก็ลึกอ่ะ
มาเลยไอ้ข้างๆบันไดข้างๆบันไดมีเสียงอยู่ท่าน
ซ้ายซ้ายซ้ายครับ
โอ้ห้องรบเคลียร์ช้ามากเลยท่าน
ล็อก
ดิมี่กูยังไงเนี่ย
บาย
ฮะ
ลาก่อยขอรีเครื่องละ
บาย
คำบินไปแล้ว
เอาไงดีป่ะ
ไป
โอ้โหแปะ
ถ้าเข้าแท่นได้อะถ้าเข้าแท่นได้
ลงแท่นป่ะ
ตัด ตัด
เต็มเลยท่าน
โอ้ยเฮียยังไม่โดน
ตายหนึ่ง ท่านปาดไปสาม
จะได้ยังไม่โดน
เกมช้าละ
โอ้ยไม่โดน
ห้องเอชัว
ลองโดดแท่นดิ
ตบเกลื่อน
ไอ้โดดแทนเลยไอ้
โอ้โห
โอ้ เห็นแล้ว
สามแยกกับบักสามแยกกับบัก
โอ้ยไอ้เฮียนี่อยู่สามแยกตลอด
เห็นแล้วรู้ตำแหน่งแล้ว
สามแยกลงไม่เต็ม
แห่เอได้ไหม
เดี๋ยว
ไอ้แห่ยาวอ่ะ
แห่บน
เงียบเงียบ
ยาวไม่ work
เล่นอย่างเงี้ยแห่บนดิรู้ตำแหน่งแล้ว
ไปดิปะ
ปลาสูตรวิ่งเข้าไปเลยเฮียใครปลาได้
บนไวเลยไวๆเลยไปเลย
เฮ้ยทำไมค้างวะ
ปาให้ไป
วิ่งเลยนะวิ่งเลยนะอย่ามองสับนะวิ่งเลยนะ
ไปเลยไปเลยลูกที่หนึ่งปาไปแล้ว
เฮ้ย
ไปเอา game ดันทันปะเนี่ยลูกที่สองปาไปแล้ว
โทษครับ
ไม่ทันแล้วลูกที่สองปาไปแล้ว
คนตาย
ลูกที่สองปาไปแล้ว
วิ่งไปวิ่ง
วิ่งไม่ได้สามแยกไอ้ท่าน
มันไม่ได้เข้าบีมันไม่ได้ต้องเข้าบี
มันปาแฟดเมื่อกี้
โอ้โหไหวบอ
ตายอีกตัวนึง
ห้องรับเฮ้ย
สวย
สามแยกตัวสามแยกตัวสามแยกกำลังขึ้น
แบบ
หลังมา
ตัวหลังมาหลังมาหลังมา
เอาใหม่
ทำไมกูไม่เงยเมาส์ขึ้นอีกนิดนึงวะ
ตัดระวังด้วยนะ
เล่นไงเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมบน
วิ่งเลยนะเว้ย
เออวิ่งอยู่
ตัดมาไอ้เหี้ยแท่นอ่ะ
ลูกที่หนึ่งปลา
เจ็บตัว
เอาครับ
ลูกที่สองปาไปแล้วลูกที่สองปาไปแล้วลูกที่สองปาไปแล้วระเบิดลูกที่สองปาไปแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลย
โดนระเบิดลูกที่สองโดน บันไดโดน
วิ่ง
ลามศูนย์ผมมาสามแยกผมมาเข้ายาวให้
เจ็บนะ
ยาวตายหนึ่ง
คนพี่
บนสามระวัง
ตายอีกหนึ่งขึ้นมา
เอาได้เอาได้ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
นี่มันอยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
ตายอีกหนึ่งตาย
เออ
เอาว่าเอาว่าเอาเว้ยเอาเว้ย
กูเหลือสาม
มันเล่นวิ่งอ่ะพี่ไม้ตรงสุด
ยาวหมดปะล่ะ
ยาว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 แบ่งไปแบ่งไป ยาวมาหน่อยบนไป
เปิดเลยเปล่าเปิดเลยเปล่า
ใจเย็นเพิ่ง
ต้องเอาแล้วท่านล่าเลย
ระวังตัด
ถอย
โอ้ยมันถอยเจ็บแล้วตัวนั้นอ่ะ
ตาย
เยอะจัดอะพี่
โอเค
บักตัวนึงอ่ะ
ไม่มี
แท่นแท่นยังไง
เจ็บหนึ่งพี่บีบักเจ็บแล้ว
บอลบอลบอล
ไอ้ง้ออยู่ปะเนี่ยทำไมเล่นไม่พูดเลยวะ
เล่น
เจ็บตัวนั้น
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
บนบนเฟี้ยวระวัง
ไม่แล้วพี่
โอ้โห โอ้โห
โหเฮียเต็มเลย
ว้าว
คิดเยอะมาก
ฟังมา
มาสาม
เดี๋ยวมึงเจอเห็บหมัด
เห็บหมัดมาแล้ว
น้ำตัดขนเพลินแน่มึง
ผมนี่เปลี่ยนระเบิด
เอาไอสัตว์เซิร์ฟเต็ม
นี่ไม่ของมึงอ่ะมึงหลุดทีมแพ้เลยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยคอมมันช้าช้าว่ะปกติเปิดเครื่องมันแป๊บเดียวเองนะเว้ย
มึงไปลงใบดูป่ะเนี่ย
ไม่ได้ลงกูจะไปลงอะไรที่ไหนล่ะ
ไม่ล็อกห้องว่า
เข้าเซิร์ฟได้ละ
เดี๋ยวกูคุมไหนดีวะ
ไอ้มาอยู่บน
แผนเดิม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 
สามแยกแล้วกัน
สามแยกให้ดิมี่เล่นไป
อะไรนะ
ทราบ
แยกไปดีป่ะ
Yes
แป๊บนะ
ปอนแผนเดิมปอน
ลืมบอกไปเลยเนี่ยคลิป video นี้นะฮะคำเตือนเหมือนเดิมในคลิป video วอลแคนของเรามีคำพูดอ่อนหวานมากมายนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณดูคลิป video วอลแคนเนี่ยก็ อย่าอินมากอย่าอินกับมันมากนะฮะดูเพื่อเป็น
บิลลี่ออฟคำหวาน
เป็นอะไรดี
เป็นอรรถรส
เป็นอรรถรสเป็นอรรถรส
มันก็ต้องอินดิถ้างั้นอ่ะ
ดูแล้ว
อย่าอินดิ
จะได้อะไรกรุบกริบ
ไม่อยากดูก็ปิดไป
ตามนั้นแหละนะมันก็ประมาณนั้นแหละในคลิปเนี่ยจะมีคำพูดอ่อนหวานมากมายครับค่ะ อีดรอก
ครับค่าควยแต่
อีดรอก
โอ้ท่าเยอะจุง
นางโง่ อะไรประมาณนี้นะฮะก็
โอ้
อีอ้วนอะไรเงี้ย
เกี้ยวอูดหูดมังกร
อ้วนพ่อมึงอะอ้วน
โอ้ท่าเยอะว่ะเฟิร์ส
ดิมมี่อ้วน
เยอะปะเด็ดปะเด็ดปะ
เด็ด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 
ไหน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 
เด็ดจัด
ไอ้มาลองท่าป่ะไอ้ ไหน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 
เงียบเลย
กูไปทำจู่ปลอมแป๊บ
ไหนพี่ดูท่าสิ
มี
อืม
เออ
อืม
ท่าที่สองนี้เด็ดจัดอะ
สงสารรถไอสัตว์
ไม่เป็นไรท่าที่สองเด็ดมาก
ไม่สน
อ๋อกูว่ากูเห็นแล้วแหละในเฟซอะ <laughs> เอ้ยในไลน์ฮะ
เฮ้ย
เออ
ชอบยูสไตล์เนี่ยไอ้ท่าที่มันนอนราบเฮ้ยท่าต่อจากนอนราบก็โอเคนะเนี่ย
อันไหนอันที่ ไหนท่าที่อะไร
เอ้ยมันได้อยู่
อ๋อ ได้อยู่
ไอ้สัสแต่กูไม่มีรถให้ลองอ่ะดิ
อืมสุดยอดสุดยอด
ไม่มีบนบิ๊กไบค์เหรอวะ
เนี่ย
แป๊บนึง
กูชอบท่าสองไอ้สัตว์ หนึ่งสองสามชอบท่าสี่เฮียชอบท่าสี่
ลองมาลองมา
ผู้หญิงแม่งไม่เข็ดมั่งเรื่อยไว้จัด
ทำไมวะ
ชอบท่าสี่ท่าสี่
มึงนี่ก็ช่างสรรหาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฟิร์ส
เดี๋ยวกูหาในบิ๊กไบค์ก่อนไอ้เหี้ย
โอ้บิ๊กไบค์ ตัดตีลกาเย็ดเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เออ โอเคฮะเราก็เดี๋ยวเราจะลุยกันต่อ
แมทออฟคำหวานไอ้สัตว์
เออ
เอาเอาท่านไปไหนอะ
เอาล่ะ
อ้าวตัดไปอุ้ยเฮียกูหลบไม่พ้น
กูโดนห้องรับระเบิดสูตรเลย
บน
ขอเกาแป๊บ
โอ้ fuck ใครเขากดวะน่ะใครกดวะ
ยัง เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโดนระเบิดดิม
ตรงไหนเสริมบอก
ตายตาย
มาแล้ว บน
ตายครับ
ตำแหน่งไหนครับที่ตาย
นั่นตัว
แท่นเอตายแล้วไม่เป็นไร
ท่านเอตาย
มีคนซับแล้ว
มีปะบอล
อยู่โค้ง
เฮ้ยตรงนี้ยังอยู่
บนดันบนดัน
บนหนึ่งบนหนึ่ง
บนดัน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 หนึ่ง
บนหนึ่ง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 ค่ะบนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย
มีอีกตัวดิมี่ตัวที่กูที่แรกไม่ใช่ตัว
ระเบียง
ตายแล้ว
อ้าว
เหลือเฟี้ยวง้อเหลือ
ไอ้โง่
มึงอะโง่
ตัวนี้อยู่บ้านเหี้ยมันปาตูดมาเมื่อกี้
โอ้ยไอ้ของเพียว
ตัวผอมเพรียวหุ่นดีเซ็กซี่
จ้า
ใช้ได้นี่ใช้ได้
จะช็อปอีกนานเนี่ยเหี้ยลามาศูนย์เนี่ย
เงียบดิ ขึ้นระเบียง
ขวา
โอ้โหพลาดโทษครับ
เรียบร้อยสัตว์สลบคาบันไดเลียบันไดด้วยนะแบบ เพิ่มอรรถรสไงเหี้ยรสชาติบันได
เมื่อกี้เราแพ้เขา3วิน
รอบนี้ต้องไม่ให้เจาะให้ได้เลย
ท่านขุนหมื่น พวกกองทัพข้าศึกบุกเข้ามาถึงเอบนแล้วพะยะค่ะ
โอ้ยเหี้ยแตกแล้วพี่ค่ะ
ไอ้เหี้ย บนตายไอ้สัตว์เพื่อนตาย
โอ้ยแม่งนั่งมันนั่งแน่ๆเข้ามา
มันจะแก้ระเบิดโอ้ยดอกมันเคลียร์ซี
แก้แล้ว
ระเบิดโอ้ย
ตาย
นั่งดี
สวย
ตรงไหนแสงบอกนะ
บนเจ็บสอง
บนสอง
ตัวนึง
มาเสริมแล้ว
เข้ามาแล้วพี่ค่ะ
บนสาม
เอาให้หมดโถ่ยท่านมึงจะเดินหน้ายิงทำไมวะ
คิดไอ้เหี้ย
เกือบลูกได้สองแล้วเนี่ย
เงียบดิ โอ้โหเชี่ยน่าจะกดสีไฟ
เมื่อ กี้โดนระเบิดทีมสองลูกเลยอะ
ของกูอีกสองลูก
โดนจึกจึก
ผมนี่ตายพี่ค่ะ
อย่าปาดดิ
ท่านขุนหมื่นเตรียมกับดักให้เร็วกว่านี้หน่อย มิเช่นนั้นพวกข้าศึกอาจจะมาถึงก่อนเพลาก็เป็นได้บายบาย
ระเบิดสูตรมาพี่ค่ะ
อุ้ยดอก
ไปแล้วพี่ค่ะ
เฮ้ยท่านขุนตายตรงไหน
ท่านขุนตายบน เกี่ยมาแล้ว
เจ้าพญาอีดอกตายไปแล้วค่ะ
ยาวเงียบว่ะ
โอ้ย
โอ้โหเยอะมาก
บน
เจ็บหนึ่งพี่เจ็บหนึ่ง
กูมาช่วยแล้วกูมาเสริมแล้ว เฮ้ยมันมาตีไป
โอ้โห
ตีบอลมันตีบอลมันตีบอล
เฮ้ยเฮียตัวตี
เอ้ยมือจิกเอ้ยมือจิกตาตัวเอง
ไปเฟิร์สมึงเป็นปลาดิบแน่ไอ้เหี้ย เอาใหม่ดิบนรอบนี้กันลึกดิบนรอบนี้กันลึกดิ
กันลึกในเบียร์เหรอ
ว่าไงนะ
กันลึกห้องลับอ่ะกันลึกถอยมานิดเดียวไม่ลึกขนาดนั้น
เมื่อกี้โยนซีเข้ามาระเบิดบนก็เข้าเชี่ยวิ่งไม่ได้
หมดเลยวิ่งไม่ได้เลยค่ะ
ยาวปล่อยเลยก็ได้
เบิดไป
ลาก่อนพะยาค่ะ ที่ขอลาแจวไปก่อนเด้อ
โดนระเบิด
โอ้ยโดนระเบิดเอาดิฮาเดนไม่ยิงแล้ว
สวย
ออกไปยิงดิไอ้
ปล่อยก็ได้ท่านมีสีไฟ
โอ้ไอ้
ตัว สองเจ็บ
ไอ้ทำไมเมื่อกี้ไอ้เห็นแล้วไอ้ไม่ยิง
สลับกำลังสลับอยู่ขอโทษเมื่อกี้ฉาก
ไอ้เห็นแล้วไอ้ถือซีไฟแอบมุมนั่งรอกดซีไฟ ใจเย็นจังวะ เพื่อนตายหายไปสองตัวไอ้นั่งรอ ไปมึงไปจับประจำแท่นเลยนะไปอยู่ตรงจุดปะทะเลยนะ
ได้ ดีมาก
โอ้ ไปเลยให้ไอ้ไม่อยู่ทางชิดซ้ายไปเลยไอ้ชิดกำแพงซ้ายไปเลยไอ้ชิดซ้ายไปเลยซ้ายนู่นเลยไป นี่มาซ้ายนี่มาซ้ายนี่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 เลยมานี่มานี่
โอเค
ป่านี่มีตัวนึงป่าเลย
ทันเยอะ
โอ้ยบอลเอ้ยพี่ให้ยาวมา
ระเบิด
โหไกลเยอะพี่
เราไว้ไอ้ซับให้เราไว้เราไว้เราไว้
ไว้ด้วยนะ
ยาวมา
ยาวมา
พี่ยาวมา
ยิงอยู่
ยาวตาย
ยาวอีกตัวยาวอีกตัวยาวอีกตัวอยู่
ใหญ่ตัวเจ็บมาก
ตาย
ตาย
ท่านเฟิร์ส
โอเค
ตัวสุดท้าย
ไกล
ตัวสุดท้ายแท่นครับ
ตายตายตาย
เราแพ้ไม่ได้ใช่ไหมพี่
แพ้ไม่ได้แล้วให้มันอีกวินไม่ได้แล้วต้องจบ เดี๋ยว
กันไม่ค่อย
ไอชิดทางซ้ายไปเลย
ได้
เหมือนเดิมเดี๋ยว
เปิดสูตรมาปะวะ
คอยกดเอาเองโยนแล้วคอยกดเอาเอง
แปะลึกไว้ให้ตรง
แหมกลัวไม่ใครเขาไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยนะ
ระเบิดมา
จะได้รู้ว่ามันมา
เจ็บเลย
โอ้เยอะพี่
ยิงให้ยิงให้ลูกนี้ยิงให้อย่าสนใจเดี๋ยวเปิดไอ้จะเปิด เล็งสูงเล็งสูงเล็งสูงเดี๋ยวยิงให้ลูกนี้ยิงให้ โอ้ยหยก
มาแล้วจะมาแล้วไอ้เหี้ยวิ่งมา
แปะลึกไว้นะ
ช่วยไม่ได้แล้ว
ระเบิดดิ
ระเบิดตกระเบิดตก
โอ้ยระเบิดมาอีกว่ะสูตร
โอ้โห2 3ครับบนเยอะมาก
บ
นบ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 น
บน3
โอ้ยง้อยิงทิ้งยิงขว้างมาก
แทเนมา สามแยก
สามแยกเข้ามา
สกอร์ขั้นต่ำคือเสมอ ต้องจบ5สกอร์จึงจะเสมอ
บนน่ะมันตีโอ้โหแผนแม่งสุดๆเลย
มันไม่ได้
คิดโคตร
ระเบิดมาพร้อมกัน
คิดมันหกอะพี่ยอมเหอะขนาดนั้นอะ ตี
เดี๋ยวแปะตีไว้ยาวให้เยี่ยยาวมาก ยาวหมดยาวหมด
สองสอง
ยาวหมดยาวหมดยาวหมด มีสอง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 
ยาวหมด
ยาวตายหนึ่งเหลืออีกสอง
ไปล็อกบนไว้คนนึงไปล็อกบนไว้ฮาเดสไปล็อกบนไว้ก่อนอ๋ออยู่ยาวใช่ไหม
ยาวหมดเลยพี่ยาวหมดเลยผมเห็นหมดแล้ว
เนี่ยสามแยก
สามแยกครับ
เอาไว้ได้เอาไว้ได้ตัวนั้นเอาไว้ได้
สามแยก
หมด
ปิดวินนะรอบนี้ปิดวินนะ
คิดยังไงมายาว
มาโคตรเยอะไอ้เหี้ยแห่ซะ
กดซีแม่งเจ็บไปอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ว่าน่าจะแห่แหละ
game ต้องแห่
ไปดิสัตว์
ระวังระเบิดสุด
ไอ้เหี้ยอุ้ยโทษครับ อ้ายพลาดอีกแล้ว
โดนระเบิดกู
เจ็บเจ็บบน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 
บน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 แห่บนอีกแล้วแห่บนแห่บนแห่บน แห่บนแห่บน
พี่บน
แห่บนแห่บน แห่บนแห่บน
โอ้โห
โอ้ยโดนบนว่ะ
คนยังมีคิดวีเปล่าวะ
หมดเลยพี่คิดอ่ะ
คิดหมดเลย
เหลือแค่อัพตัวเดียวเหลืออัพตัวเดียวพี่
ช่วยกูดิเอา
แท่น
ใครไปช่วยมึงอยู่สองคน
ห้องลับ
มีอีกตัวขวา
แท่นกันในห้อง
เออ
แค่ว่าสู้
มันไว้เพื่อน
โอ้โห จบแล้วนะเราแพ้เขา1 win แล้วนะฮะ จะเป็นแพ้2 win หรือจะแพ้1 win win สุดท้ายตัดสิน
ว่ามันแห่แน่ไอ้เหี้ยไม่รู้แห่ไหนเลย
โอ้ย17กากจัง
เรายังไม่ได้บุกใช่ปะ
ระเบิด
ยังไม่ได้บุกใช่ปะ
แท่นไวหมดเปล่าแท่นไวหมดเปล่า
สวยปอนระเบิดระวังเพื่อน
โอ้ยบนโล่งมากพี่โล่งมากเลย
มาปอนลงมา
ยาวโล่งยาวโล่ง
ไปเสริมครับไปเสริม
เล่นเอ็นเอ แล้วก็อยู่บ้านปาระเบิดอยู่เนี่ย
ตามไปขึ้นบนไปขึ้นบนไป
บนไกลหนู
ระเบิด
ไอ้มาแทนมุมนี้ไอ้มาแทนตำแหน่งไอ้มาแทนตำแหน่งดูตำแหน่งดูตำแหน่งดูตำแหน่งไอ้ดูตำแหน่งมาแทนมาแทน
หนูพี่หนู
อย่ามึนอย่ามึน
มาแล้ว
ตรงไหน
สองบน
เจ็บหนึ่ง
ตายตายตาย
สวยตาย
มาเสริมแล้วพี่ไบร์ท
ดีไปเลยเดี๋ยวดูให้
เข้ามานี่ฮีกระพือเลยบอกเลย
โอ้โหนั่งไงจริงเข้ามาที่นี่นั่งอ่ะ
ดูดิ
โอ้โหยัดแค่โคตรเยอะ
มึงไม่ตายก็รอดไปเถอะ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจริง
ๆมึงวิ่งเข้าไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
ยองละยองละบึ้มไหม ไอ้ฟาด
พี่มามันมามันมา
สองตัวครบเลยท่านป่าต่อสองตัวครบเลย
เหลือตัวหนึ่ง
เข้ามาเร็วโอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนั่งแล้วไอ้เหี้ยตัว
สาม
ตัวท้ายตัวท้ายพี่ตัวท้ายบอล
โอเค
ดีมา
王心我上崩，我西西西红为我是白西，我心比
โดดพี่โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
เช่นะจบสกอร์ด้วยสกอร์แพ้1 win นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้าง นะโอเคฮะกับแมตช์ในรอบนี้แล้วเจอกันในแมตช์หน้าคลิป video เป็นคลิปต่อแมตช์นะฮะ1คลิป1แมตช์1คลิป1แมตช์ดูกันจนหำเปื่อยกันเลยทีเดียว
ผมเฉะ
นะแล้วเจอกันในแมตช์หน้าครับบาย